เขาไม่ได้ใช้แก๊สต้มใช่ไหม ว้าย ไม่มีจุดล้างเท้าแสดงว่าจุ่มเลย จุ่มแล้วที โอ้โห
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะไปกันที่บ่อน้ำพุร้อนดอยสะเก็ดกันนะครับ
บ้านโอ่งกลุ่มนะครับ
จากที่ผมได้หาข้อมูลมานะครับ ก็คือที่นี่ จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงกลุ่มชุมชนนะครับ ดังนั้นเราก็อาจจะได้เห็นความเป็นอยู่ของชุมชนที่มีความเกี่ยวข้องกับบ่อน้ำพุร้อนนี้อย่างแน่นอนนะครับ
นี่ไงบ่อน้ำพุร้อน ถ้าผมคิดเล่นๆว่า เขาไม่ได้ใช้แก๊สต้มใช่ไหม โอ้ คือตอนเนี้ย น้ำพุร้อน กลิ่น กลิ่นของน้ำพุร้อนคืออะไร คือกลิ่นไข่ต้มครับ ไข่ต้มที่ ร่วงลงไปในน้ำพุร้อน
แล้วก็จริงอย่างที่ผมพูดไว้นะครับ ว่าบ่อน้ำพุร้อนที่นี่ มีความสำคัญกับคนในชุมชนขนาดไหน จังหวะช่วงเวลาที่ผมเข้ามานะครับ ก็จะไม่มีกลุ่มนักท่องเที่ยวเลยนะครับ เพราะว่าผมมาเช้ามากนะครับ แต่ก็จะเห็นว่ามีคนในชุมชนมาต้มไข่บ้าง มาแช่เท้าบ้าง นั่งพูดคุยกัน ดูรู้สึกผ่อนคลายสุดๆไปเลยนะครับ
อ๋อ ตรงนี้คือจุดแช่เท้านะครับ เช็คน้ำดู อุ่นกำลังดีครับ ไหนๆก็มาแล้ว ลองแช่เท้าดูดีกว่า พร้อมแล้ว ต้องล้างเท้าไม่ต้อง โอเค ไม่มีจุดล้างเท้า แสดงว่าจุ่มเลย ชึบ จุ่มแล้วนะ จุ่มแล้ว โอ้ย โอ้โห โอ้ย สบายเท้าจริงๆ โอ้ย
รู้ซึ้งเลยล่ะครับ ว่าการได้แช่เท้าเนี่ย มันรู้สึกสบายขนาดไหน ตอนแรกอาจจะมีกลัวบ้างนะครับ แต่พอได้แช่ลงไปแล้วเนี่ย มันรู้สึกฟินมากเลยครับ
เป็นความรู้สึกความอุ่นที่ให้ความสบายเท้ามาก
ที่นี่เปิดให้เข้าทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้า ถึง สี่ทุ่มครับ ใครผ่านมาก็ลองแวะเข้ามาดูได้นะครับ หากใครมาแล้ว รู้สึกยังไงบ้าง ลองแชร์ให้ฟังหน่อยนะครับ สวัสดีครับ